นะคะ
ครับ
ถ่ายไปงั้นแหละอยากถ่ายเปลี่ยน
ไม่มีทะเลาะกัน
ร้านส้มตำยำเจ๊เล็กประจวบครับ
โปรไฟล์มาก
โจนะพี่โจสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่
สวัสดีครับ
ระวังโทรศัพท์ช็อตกันนะคะ
อันนี้แกงอะไรครับ
ได้สิจ้า
คุณป้าครับ แกงอะไรครับคุณป้า
ค่ะ
แกงอะไรครับเนี่ย
อันนี้แกงแกงโฮะค่ะ
พอแกงโฮะนะ
ร้อนก็ร้อน
จ้ะ
แล้วถ้าเป็นของแบบของพี่ก็ต้องแกงเลียงอะดิ
ใช่ค่ะ
อืม
ยังยัง ปลาร้าเบาๆนะ แล้วก็ปูอะไรวะ ค่ะ
อืมหอมปลาร้า
ใช่เอ้ยคุณโจดู
อืม
เธอร้อนเหรอ
เฮ้ยไปรีไปรีไปรีวิวได้เปล่า
ไหนดูดิ คุณคุณโจไปรีวิวทีดิได้
ตามไปรีวิวได้เปล่าเฮ้ยเดี๋ยวไปรีวิวนะ เดี๋ยวไปรีวิวเดี๋ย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 ว
ไปแล้วคุณโจ เดินไปสิ
เอ้า น้องครับมาจากไหนครับเนี่ยกรุงเทพกรุงเทพเหรอ
สวัสดีค่ะอ๋อมา มาจากอุดรธานีค่ะ
อุดรเหรอเป็น FC เจ๊เล็กเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างรสชาติ
อร่อยค่ะแซ่บมากเลยค่ะ
อร่อยเนาะ <coughs> แล้ววันนี้สั่งเมนูอะไรครับเนี่ยไหนดูสิ
นี่ค่ะ
อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย
ตำกะไหลบัว
ไหลบัว
กุ้งสดค่ะ
ขนมจีน
กุ้งสด
กุ้งสดด้วย
ค่ะ
ว้าว น่ากินมากเลย
ฉ่ำค่ะลุง
นี่มามาครั้งแรกหรือเปล่าครับเนี่ย
มาสี่ห้าครั้งแล้วค่ะ
เสียครั้งแล้วเนาะ
ค่ะ
โอ้โห สุดยอดเลยนะฮะนี่ครับ การันตีโดยโดยลูกค้านะ ว่าแซ่บจริง ๆ นะ
แซ่บค่ะ
แซ่บมากเลยนะ
แซ่บสะดุ้งเลยค่ะ
สะดุ้งเลยนะ
ค่ะ
โอเคครับ ขอให้กินอย่างมีความสุขนะครับนี่ครับ
ค่ะ
FC ครับ นี่เสร็จแล้วเอ้วันนี้ส่วนใหญ่สั่งกลับบ้านหมดเลยเนาะ
ก็คุณโจ
ครับ
เราเราก็ช่วยกัน save กันทั้งนั้นแหละค่ะ
อ๋อ
ก็เป็นสิ่งที่ดีไหมล่ะคะ
ดีครับดีครับ
นะ
สั่งกลับบ้านนะ
เป็นการเลี่ยงการชุมชนแออัดด้วยแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
นะเข้ามาสั่งเนาะ
คุณ save เราเรา save คุณคราวนี้ถนนมันก็เปิดกันได้
ครับ
ใช่
ถ้าไม่ช่วยกัน save แล้วก็ทำไงล่ะคะ คุณก็จะหาที่มาเที่ยวก็ยาก
อืม
ได้ครับ
ถ้าตลาดโดนปิดก็หนักหนาสาหัสอีก
ใช่ๆแต่
ก็ไม่ได้มีผลกระทบแค่หนึ่งสองสามเนาะเป็นสิบเป็นร้อยนะครับทั้งหมดทุกคนเนาะ
ทั้งหมดทั้งบ้านเมืองอุ้ยหยิบผิด
แต่วันนี้แม่ค้ามาประมาณ
อ๋อถูกต้องนะ
50%เนาะวันนี้
โอ้ยบ้านเมืองเราไม่ช่วยกันทำไงล่ะ
อืม ใช่
นะพี่ฟุกนะ
ใช่ใช่ใช่
อ่า นี้ส้มตำกุ้งสดลา
บ้านเราเองเนาะแม่นะเราก็ต้องช่วยกันนะ
ใช่ แต่ว่า
ไม่ใช่แค่ที่ประจวบที่เดียวนะทุกที่เนาะคือทุกคนทุกคนรักที่รักบ้านตัวเองนะครับ
แต่บุญบาปคนต่างจังหวัดก็มาละคนต่างจังหวัดมารยาทดีนะ เพราะคนต่างจังหวัดเขาก็ save
ครับ
อ่าใช่ใช่
คือคือรู้เขารู้เราแล้วมันจะอยู่ด้วยกันได้
ใช่ครับเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามเนาะ
ใช่นะ อ่า ช้างไปไหนก็ไปตามช้าง
ใช่ครับ
เห็นช้างนี่
อันนี้รู้สึกจะอวยกันเหลือเกินนะฮะ
ก็ตามช้างนะฮะ
พริกกระเด็นโดนเสื้อ โดนติดไหมลูกไม่ติด
ไม่ติดครับแม่
แล้วหน้าขำอะไรจ๊ะ
น่าขำดีน่ายังแซวอยู่ว่าลุงโจไปถ่ายอะไรพี่ซัน
นั่นน่ะชอบนั่น
ไปซูมไปซูม
ไม่ซูมนะ
น่ะชอบพี่ซันเวอร์ชันนี้
อันนั้น FC อันนั้น FC เขา
ซูมล่อง ซูมล่อง
เขามาจากอุบลเขามากิน
อุบลล่ะ
เออเขามาจากอุบล
อุบลไหนล่ะ
มาสี่ห้าครั้งแล้วเขาว่า
เหรอ
อืม
อุบลอุเบน
อุบลราชประจวบฮะ
ตำไหลบัว
แล้วนี่เป็นตำไหลบัวใส่คู่อะไร จริงฮะ
อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำกิน อย่าหมิ่นเงินน้อย แล้วก็อย่าคอยอะไร
ว่าส
ถูกต้อง
ถูกต้มถั่วต้ม
อุ้ยแต่ธรรมดานะเรื่องจริงสมัยหนูเด็ก ๆ เป็นลูกพ่อค้าแม่ค้าบางทีก็อายนะ
ครับ
อืม เนาะ
บางทีก็อายหนุ่มๆมาซื้อกุ้งสองขีดเขินหยิบให้ไปครึ่งโล พอมาอีกหยิบให้กิโลหนึ่ง
อ๋อ
เขินเนาะ
ขาดทุนเลยนะอย่างนั้น
เขิน
สรุปว่าสุดท้ายมีปัญหากับพ่อแม่นะฮะ
ค่ะ
ปัญหาครอบครัว
เขาซื้อสองขีดพอพ่อถามว่าไอ้นั่นมันซื้อเท่าไหร่อ่ะหนูบอกอ๋อซื้อกิโลหนึ่ง
อืม
แต่พ่อไม่เห็นตอนเก็บตังค์ไงคะ จอ
ครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
อ่าแล้วอย่าคิดนะคะว่าพยายามขอร้องหน่อยค่ะ เวลาลูกค้าให้ตังค์อะบางทีลูกค้าหนุ่มๆซื้อห้าร้อยน้อยหนาจะเก็บสองร้อย
อืม
เคยทำอ่ะลูกนั่งหัวเราะตัวสั่นอาจจะเคยทำ
อาจจะแบบว่ารับรับมาห้าแม่เมนูห้าร้อยรับมาห้าแต่ส่งคืนอีกสาม
อ่าน่าจะน่าจะตกลงกันอยู่
อ่า
นี่นะคุณโจ
อืม
แยก
เนี่ย
ค่ะ
แยกน้ำ
กุ้งสดหอยเค็ม
อ่าไหนนาสอนหน่อยไปเพิ่มอะไรไหมอะลูก แล้วแล้วน้อยหนาต้องทำยังไงทุกครั้งเมื่อพี่ดังมาแถมอะไร
ประกอบแล้วมาโบประกอบตลอดชีพ
คุณจอผูกขาดเพราะจะซื้อกี่ถุงก็ช่างอ่ะ ต้องได้ประกอบอ่ะ เอาดิ
เซ็นสัญญาไว้แล้วใช่ไหมแม่
ตลอดชีพใช่ไหมพี่ดัง แน่นอน พี่ดังอะนะ จะได้ราคาพิเศษตลอด
อืม
แล้วพี่ดังเนี่ยเป็นนักเรียนอยู่
อืม
ครับ
ตรงชื่อเป็นโซนนู้นเป็นโซนหาอะไรเนี่ยอันนี้คือจู
น่ะป้าเล็กหรือเปล่าลูก ใช่ไหม
หืม
โน่นน่ะ ว่าจะให้น้อยหน่าช่วยมองว่าใช่ลูกค้าประจำไหมจะได้ช่วยกันหาทำมาหากินได้ตังค์ไงลูก
อืม
บางทีก็ใช้ปูย่อมกว่านี้แต่เอาใจพี่ดังนะลูกนะ
อ๋อหนูคนน้อยเนาะวันนี้ คนเขายังไม่รู้ไงว่าแบบว่าเปิดแล้ว
นั่นแหละ อ่าใช่ลูก แต่ว่าก็ไปเรื่อยๆแหละนะ แต่ว่าเรื่อยๆกับลุม ถ้าช่วงสถานการณ์แบบนี้ เรื่อยๆก็ได้
อืม
ป้าเล็กสวัสดีค่ะ เห็นไหมรวมสุขเหรอคะ อ่า ได้ตังค์แล้วลูกช่วยทำกิน โอ้ยเดี๋ยวน้องน่ารักก็ใส่แมสอ่า รู้เรื่องเห็นไหมนะเขาเรียกว่าคุยรู้เรื่องนะพี่ฟุกนะ
ใช่ใช่ใช่เด็กน้อยเนาะ
คุณโจดู
อือฮึ
ใส่แมสใส่แมส
แปดสิบ
สองกุ้งสุกร้านนิดเดียว โอจืดด้วย
จำนวนคนเนาะเท่าที่นับคร่าวๆเนาะ
อ๋อ อืม
นับคร่าวๆคือมาแน่นอนนะฮะ
คุณโจอย่างน้องฟุกนี่เขามีเมียก่อนบวช
สี่ร้อยคน
คุณโจนี่บวชก่อนมีเมียหรือมีเมียก่อนบวช
ฟุกเรียนจบแล้วเหรอ
ไม่เคยบวช
จบแล้วฮะพวกคุณจบ
คะคุณโจ
ไม่เคยบวชเลยครับ
ไม่เคยบวชเลย
ไม่
มีเมียก่อน แล้วก็ยังไม่ได้บวช
ไม่
โหยเนาะ
เณรก็ไม่เคยบวช
อะไรนะ
เณรก็ไม่เคยบวช
เหรอ
อืม
ทำไมกลัวผีเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้เป็นคนยังไงไม่เคยบวช
อ๋อแต่ฟุกนี่บวชเนนเฉพาะบวชเนนเจ็ดครั้งแล้วฮะ
โอ้โฮ
บวชบ่อย
เหรอ
เราไม่ได้บวชเลย
ทำไมถึงบวชเจ็ดครั้งอะลูก
อ๋อสิญาติเสียบ่อยฮะ
อ๋อ
ชายเจ็ดโบสถ์
งั้น
ญาติเยอะญาติเยอะ
ชายเจ็ดโบสถ์
เอาง่าย ๆ ดีกว่า
ญาติเสียบ่อย
คือเอาง่าย ๆ อย่างหนึ่งคือ ลูกก็ได้ซองด้วยนะเป็นสิ่งที่ดีอะ
อา
ได้ซองไหมค่าจ้างบวชอะ
ได้แม่ได้
ได้
ไม่จ้างบวชครับบางครั้งเขาให้เราบวชเองเลย
ดี คุณโจนี่นะ ไม่รู้จักรสพระธรรมนะ
อืมไม่ครับ
นะ อะไรนะ รู้จักแต่รสของยำนะ
ธรรมะไม่ยุ่ง
นรกมันเป็นแค่ชื่อน้ำพริกแม่
แน่
<laughs>
หนูยังไม่บวชเลย
เหรอ
หนูหนูกลัวว่าทำไมรู้ไหมกลัวใส่กางเกงในไม่ได้อะ
อื้อฮือ
หนูไม่โอเคอะหนูไม่โอเคแน่ๆเลยอะ
เคยชิมไหม ใส่ตัว
เออ ไม่ได้จริงๆอ่ะมันแบบ
ดูไส้เลื่อน
เคว้งคว้างเกิน
ข้าวโพดมะม่วงลูก
yes
ตรงนี้บางครั้งไม่ใช่เรื่องเล่นเลยเนาะบางคนซีเรียสเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่มันเป็นเรื่องที่ซีเรียสนะไม่ใช่แบบว่าพูดเล่นนะมันคือเรื่องจริง
ใช่ แต่ก่อน
อืมเพราะบางคนคือแบบมันไม่ได้จริงๆอ่ะ
ใช่ ต้องห้ามนุ่งอีก
อืม
ห้ามนุ่งนี่ใช่ไหม
ติดคุก ใช่ใช่ห้ามเลยครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
แล้วถ้าแอบนุ่งบาปไหมลูก
หนูไม่รู้ทุกวันนี้หนูจะไม่รู้แล้วหนูจะหาบุญจากไหนเนี่ยแม่แม่ถามว่าหนูบาปไหม
อืม
ตื่นก็ตื่นเที่ยงแล้วทำงานแล้วแม่หนูไม่ไม่รู้จะหาบุญจากไหนนะ
ไม่ แต่ถ้าลูกไปบวชก็อย่าบวชเลย ลูกจะตื่นไปบิณฑบาตเมื่อไหร่
ถูกต้องสรุปว่าที่ไปบวชอะได้บาปด้วย
อืม
ไม่ได้ได้บุญนะ
ลุยต่อนะคะ
แต่ที่พี่ดังพูดนะพี่ดังพูดแต่ตื่นเที่ยงนี่คือไม่ทันเพน
ป้าเล็กยำไม่แยกอะลูก อ่าร้อยสี่สิบลูกพี่ดังอ่ะ ที่ละเจ็ดสิบนะอ่า ลุยโอ้ป้าเล็กพี่ดัง ขอบคุณมากนะลูกนะ
สามสอง
ดีนะ ซื้อให้เพื่อนหิ้ว
อันนี้ยำอะไรเอ่ย
ค่ะประจำค่ะประจำ
ลูกค้าประจำมาบ่อยนะฮะทุกคนพี่ดัง
จ้ะ อันนี้ของป้าเล็ก
กล้ามปู
ถ้าหลายคนสังเกตนะพี่ดังจะมาบ่อยมากนะฮะมาเดินผ่านหน้า
หอยแครง
หอยแครงน้องดังถ้ารุ่นเดียวพี่ปุ๊กเหรอก้นคกมา
ร้านนะครับ อ๋อ แล้วตอน
อืม
เดี๋ยว
นี้อะแม่
เดี๋ยวนี้ทานเผ็ดกลางได้แล้ว
โอ้โห เดี๋ยวอีกหน่อยก็
เผ็ดมาก
ทานทานไปอีกสักสองปีแต่จะทานเผ็ดแบบนี้ได้แม่เผ็ดแบบรสเรียกนะฮะ
จะขยับ
อือฮึ
ไม่แต่มันก็ดี มันเป็นการแบบค่อยๆฝึกทานเผ็ดไงลูก
ใช่ครับ
โอ้โห
สามสอง
มานี่นะคะทะเลสุก
อันนี้ก็จะเป็นทะเลสด
ได้แครงก้ามปูกุ้งสุกลูกร้อยเดียว
ครับ แล้วทะเลสดนะครับข้างบนหนึ่งร้อยบาท
คุณโจหนูไม่อยากให้มี
เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยนะครับ
อืม
หนูไม่อยากให้มียอดยอดออเดอร์เยอะๆเลยอ่ะ เดี๋ยวคุณโจถ่ายตุนไว้ยี่สิบคลิปแล้วก็ไม่โผล่มาง่าย
ครับ อืมใช่ครับ
พี่โจพี่โจตุนมายี่สิบคลิปแม่มันนานๆมาทีมาให้เราคิดถึงนะฮะ
ใช่ ใช
เอ่อ
ใช่
มาด้วยกันนะคะจ้ะไหล เจ็ดสิบบาทค่ะคุณโจ
ครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel YouTube ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วก็มาอุดหนุนร้านส้มตำยำเจ๊เล็กด้วยนะครับ สวัสดีครับ